10 วิธีสั่งจิตจักรวาลให้ได้ผล รู้อย่างนี้แล้ว คุณควรใส่ใจกับการออกคำสั่งต่อจักรวาลด้วยภาษาที่ถูกต้อง เช่น คุณอยากหมดหนี้ อย่าใช้คำว่าฉัน เพราะอะไร กลับไปอ่านหรือฟังภาษาจักรวาลข้อที่ 4 คุณควรเปลี่ยนไปใช้คำว่า ฉัน จงจดจำไว้ว่า จักรวาลไม่รับคำสั่งจากคำพูดของคุณ เพราะ 1. มนุษย์สา ปรินเชื่อนะคะ ว่าเพื่อนๆที่กำลังอ่านหรือฟังหนังสือเล่มนี้อยู่ หลายคนคงเคยทำในสิ่งที่คุยกันในบทที่ 1 และบทที่ 2 กันมาแล้ว แต่บางคนกลับมีประสบการณ์ว่าทำแล้วไม่ค่อยได้ผลอย่างที่ต้องการ ส่วนบางคนก็บอกว่าได้ผลดีเหนือความคาดหมายเสียอีก ผลลัพธ์หรือผลตอบกลับจากจักรวาลมันขึ้นอยู่กับอะไร ทำไมจักรวาลรับคำสั่งแล้วทำงานไม่ตรงกับคำสั่ง จักรวาลทำงานผิดพลาด หรือความสามารถไม่มากพอหรืออย่างไร เลย คุณกับจักรวาลจะกลายเป็นบัดดี้ที่มองตาก็รู้ใจ จักรวาลจะคอยรับคำสั่งจากคุณผ่านธรรมชาติที่คุณเดินยืนกินนั่งนอน บัดนี้คุณได้กลับไปเป็นหนึ่งเดียวกับพลังเสกสร้างของจักรวาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ ปริณ แก้ววัชรพล 14 กรกฎาคม 2566